สวัสดีค่ะ
ซ้าย
สวัสดี เอฟซีทุกท่านนะคะ
รถลูกซ้ายนั่น
ตอนนี้อยู่ที่
ผู้น้องนั่นหาหนึ่ง
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มากับพี่
ผู้อ้ายเป็นหนึ่งหาเลขทะเบียนรถ
ชดาพรนะคะ แล้วก็ คุณตาหวัง แล้วก็เจรัตนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องติดตามเบิงเด้อ เด็ดมากค่ะ เด็ดมากนะคะ งวดที่ผ่านมาแตก เก้าห้าหนึ่ง นะคะ
อืม
ของตาดาวแตกตัวไหนนะ
ไอ้นี่แล้วเก้าหาหนึ่งนี่
เขาตัวไหน ไม่แตกเก้าห้าหนึ่งคือกันพี่น้อง
เพราะว่ามัน อ่า เก้าหาหนึ่งเขาเรียกไปทะเบียนรถ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะสอบถามคุณพี่
ใช่ก็ไปอัน
ชดาพรนะคะ
เลขอัน
แล้วก็เจ๊เจ๊มณีรัตน์เนาะ
เลขอัน บัตร เอทีเอ็ม
ชื่อมณีรัตน์เลยนะคะ เจ๊มณีรัตน์นะคะ
มันออกอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันมังหันนี่ เจ๊รัตน์เนี่ยถือห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อ่าปกติมันครบรอบบ่จังไหนคะ
ครบรอบจ้ะครบรอบตักบาตรเทโว
มันสิมาทุกปีบ่
มาทุกปีจ้ะปีกายนี่ก็มา
เจ้าซื้อทุกปีบ่เอ่ย
ใช่จ้ะ ซื้อทุกปีเพราะว่าอันพศเกิดเจ้าของนำหั้นนะคะปีนี้ก็พอดีตรงกับวันเกิดพศเกิดแล้วก็อายุครบพอดีจ้ะ
ปีกายนี่ก็ซื้อมันบ่นี่
แม่นจ้ะ
ปีกายนี่ก็ถือ
ถือจ้ะ
ปีนี้ก็ถือ
ถือ
ป้าคือแน่นอน
ทางตักบาตรเทโว
งวดงวดที่มามากตัวใด
ปีนี้
งวดสิมานี่
สิบหกนี่ไหม
จะซื้อหนึ่งห้ากับหนึ่งหกเหมือนเดิม
อืม
วันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่ไหม
แม่นจ้ะ
เอาแม่นบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะ
พี่
จะนำจะตามหนึ่งห้าเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าออกไปแล้วห้าหนึ่ง
จ้ะ
แต่คิดว่าหนึ่งห้าจะมา
อันนี้หนึ่ง
หนึ่งห้าคิดว่าจะมา
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นะ
หนึ่งหาหนึ่งหก
เจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแนวทางแล้วพี่น้องฮะเนาะ
เดี๋ยวสิเอานำอยู่หรอก สิอืมสิเอานำเราอยู่
แต่ว่าก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าสถิติมันมา
อืม อืมมาทุกปี
แม่นบ่แต่ละ
มาทุกปีจ้ะ
ปีนี้
ท่านผู้ชมนะคะเจรัตนะคะท่านผู้ชมก็งวดที่ผ่านมานะคะ
คันแม่นคันแม่นซื้อเจ้าบ่ได้ซื้อแม่นบ่สามตัว
สามตัวนะไม่ได้ซื้อ
เก้าเก้าหาหนึ่งแหม
เก้าห้าหนึ่ง
บ่ได้ซื้อข้อยซื้อแต่เก้าหนึ่งห้า
อืม อืม
ซื้อ นี่ไง
ปกติเจ้าคือไต่สินเจ้าคือจัดอยู่
ฮะ
ปกติไต่สินเจ้าคือจัดอยู่อันนี้เจ้าลืมบ่
ข้อยลืม
โอ้พี่น้อง มาดู
สามตัว
แน่นอนค่ะ
ออกทุกงวด
ท่านผู้ชม เบิ่งแน่ เก้าห้าหนึ่งเนาะโอ้สามตัวตรงๆเลยตัวนี้
จ้ะ
เกือบได้รางวัลอีหยังก็ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
เกือบรางวัล ที่หนึ่งหกล้านนะคะ
จับแล้วสามตัวเอาถ้า
งวดหน้ามาแน่
อืม
งวดนี้แหละเนาะ
จ้ะ
งวดวันที่สิบหก
งวดนี้ละ
สิบหกพฤษภาโอ้พฤศจิกา
วันที่สิบหก
พฤศจิกามาแน่
จ้ะ
แสดงว่าต่อไปเขาจะได้เอิ้นอัน เอิ้นเพิ่นว่าจะได้เนาะเศรษฐี
เศรษฐีใหม่
เฮ้ยเศรษฐี
ใหม่
เศรษฐี
ไหมเนาะเศรษเศรษฐี
เศรษฐีใหม่เมือง สมเด็จแล้ว
เศรษฐี
แน่นอน
บ่แล้วเศรษเศรษฐีใหม่อัน
อ่ะ
บ้านไทยญ้อเนาะ
อ๋อเศรษฐีใหม่บ้านไทยย้อนะคะ
อ่า
แต่ว่าปกติเจ้าก็ถือเลขไว้บ่เอ่ย
อยู่เด้
เลขมาจากไส ความฝันบ่
มันความฝันแหน่แหล้ว ก็
อืม
ดวงแหน่ล่ะค่ะ
ปกติเจ้ามักเสี่ยงโชคอยู่ เห็นเจ้ามักเสี่ยงโชคอยู่
เสี่ยงอยู่จ้า ถ้า
ค่ะ
ถ้าอันนั้นก็บ่ซื้อเลอะเลือนเดะ ซื้อแต่เลขเจ้าของ
อืม
เอาแต่เลขที่เจ้าของมัก
จ้ะ
เราถูกอยู่เรื่อยลัด
ไม่เลอะเลือน
จ้ะ
ข่าวถูกอยู่เรื่อย
เนาะก็ได้ยินข่าวว่าเราถูกเลขอยู่เรื่อยแหม
อืม ถูกอยู่
หก
ครับ
หกหนึ่งก็เลขรถเจ้าของเนาะ มาตลอด
อืม
ปีกายมาสองสามเทื่อพู้นเดะ หกหนึ่ง
อืม
ยามดำนาเนาะ
อืม
ข้ามงวดหนึ่งก็ออกจั่งซี้นะ
ๆเรามีดวงทางนี้
คำว่ามีดวง
ดวงทางนี้ถูกอยู่เรื่อยนะ
ก็คือเราบ่รู้ว่าบางบางบางเทื่อนี่คือเราสิการจับตัวเลขนี่ เจ้าสิจับมาจากไอ้ความฝันกับเลขไอ้ที่อยู่ในรอบเจ้าของบ่
เลขเจ้าของ
แม่นจ้ะ
เลขนำรถเจ้าของ
ใกล้ๆตัว
นำความฝันเจ้าของ
ไกลตัวเลข
จะเป็นเลข
เลขรถ เลข เลขบ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่
อ๋อ บ้านเลขที่บ้าน
จ้ะ
อายุเกิด
เลขพ.ศ.
แล้วก็เลขรถ
เจ้าของ พ. ศ.
เกิด
เกิดเจ้าของ
เอาอันนี้
จ้ะ จ้ะ
วนอยู่นี่ได้ตามเลขผู้อื่นนำบ่บัดนี้
จ้ะ ก็บ่ค่อยติดตามเดะจ้ะ ถ้าตรงกันก็จะซื้อหนักหั้นแหม ความหมาย
แต่เบิ่งอยู่
เบิ่งจ้ะ
แล้วก็จะเอาเลขตัวเองเป็นหลัก
จ้ะ
อืม เจรัตนะคะเพิ่นพี่น้องเพิ่นจะเอาเลขของตัวเองเป็นหลัก งวดที่ผ่านมาถือว่าเข้าสามตัว
สามตัวแล้วนะคะ
ก็เอิ้นว่าเข้าสามตัวเนาะ
อืมสามตัว
เก้าหาหนึ่งว่าซั่นโอ้ย
เก้าห้าหนึ่ง เต็ม ๆ เลย
เข้าเต็มเต็มเลย มีคนซื้อนำบ่ล่ะ
อั่น ก็บอกเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าซื้อแต่หนึ่งห้าห้าหนึ่งจ้ะ
ถูกสองตัว
ฮะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
จ้ะ
เอาสองตัว
เขาเจ้าสองตัว สามตัวเขาเจ้าบ่ค่อย อั่น ซื้อ เขาเจ้าย้านมันบ่เข้า
โอ้ย้านมันบ่เข้าบัดนี้มัน
จ้ะ จ้าแต่ว่าเจ้าของนั่นนำมาตลอด
อืม
ถ้า ถ้าซื้อก็เก้า เก้าหนึ่งหกกับเก้าหนึ่งห้า
ค่ะ เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งห้า
จ้ะ
ถ้าซื้อแม่นบ่คืองวดเมื่อกี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นจ้ะ ทุกงวดเลยแหละ
อืม
จ้ะ
อ่ะซื้อมาคุงวด
แม่น เพราะว่าเลขรถคันนี้ก็หนึ่งหก เลขรถ <laughs> คันนั้นก็หนึ่งห้าจ้ะ
ซื้อกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะ อ๋อ
<laughs>
มีดวงได้จั่งถูกเนาะ
อือ
เนาะถือว่ามีดวงได้จั่งถูกเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ เลขรถ เลขรถเลาปีกายนี่เข้าสามตัวเลยนะเก้าหนึ่งห้า
บ่
ตรง ๆ เลยนะ
เก้าหนึ่งห้าตรงๆเลยบ่
แม่น มัน มันบ่ได้ออก
มันเดือนไหนมันเดือนเดียวกันกับไอ้นี่ไหม
มันเดือนสี่
มันเดือนสี่
บุญเดือนสี่
อ๋อเดือนสี่
แม่นค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันมันก็มาอีกแม่นบ่เนี่ย
แม่น
เก้าห้าหนึ่ง
แม่น
เก้าห้าหนึ่งแต่ว่าเจ้าหั้นบ่ได้เอา
แม่น ข้อยบ่ได้เอาเก้าห้าหนึ่ง
บ่ได้เอา
ข้อยเอาเก้าหนึ่งห้า
อืม
กับเก้าหนึ่งหก ข้อยซื้อนะ
อันซื้ออันนั้นน่ะ
จ้ะ
ใต้สินน่ะ
เลข แม่นจ้ะ
แต่คือเสียดายแท้
<laughs> เสียดายคัก <laughs>
บัดลอตเตอรี่เลาผัดเอาอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ก็มีแต่หาเดะ เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก
หาตัวนั้น
แม่นจ้ะ
อืมแต่ว่า
หาตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าใบนี้ผัดมาได้เก้าห้าหนึ่ง
จ้ะ แม่นจ้ะ ซื้อตัวนั้นแล้วก็เลยมาซื้อตัวนี้ว่าเอาตัวกลับมันเอาเก้าห้าหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม แต่ว่าก็แสดงว่าเราสิเป็นคนมีดวงอยู่เอื้อยเลาพี่น้อง
บุญ บุญสร้างไว้อยู่ทางธาตุพนมพู้นเดะ
ฮะ
พระธาตุพนม
ได้อันได้ไปไหว้ อั่นปู่ศรีสัตนคราชบ่คะ
แม่นจ้ะ บ่จ้ะ มีแต่ไป อั่น พระธาตุพนมเรา ขอพรอยู่พู้น
อ๋อ ขอพรอยู่
พระธาตุพนม
อ๋อ
จ้ะ
เขาเขา
ไปส่งของอยู่ทางนั้นก็เลยแวะเพิ่นทางนั้น
อ๋อ เจ๊รัตนี่ไปส่งเห็ด
จ้ะ ส่งเห็ด
ไปส่งเห็ดประจำ ไป ไปทุกมื้อบ่คะ
แม่น ไปทุกมื้อค่ะ ไปทุกวัน
ขับรถเอง
ขับรถเองไปเอง <chuckles>
โอ้ สุดยอดเลย ขับรถเอง ไปกลับกี่กิโลคะ
จ้ะ เกือบสามร้อยพู้นล่ะจ้ะ
ป๊าด
ส่ำเราไปกรุงเทพแหละแต่ละมื้อ
ไปทุกวัน
แม่น
ขับรถสามร้อยไปกลับทุกวันทุกวัน
แม่นจ้ะ
โอ้ เก่งแท้พี่น้อง สุดยอดเลยหญิงแกร่งนะคะ
หกร้อยกิโล
เนาะ
ไม่ธรรมดา
เอาเก่งมาก
วานไปอ้อมนี้
อ่า
ใช่เก่งมาก
อ้อม
แล้วก็
เก่ง
โค้ง
สั่นก็บ่เว้าว่าเราเก่ง
ขับไวบ่ ขับไวอยู่บ่รถนั่น
ยอมรับ
บ่จ้ะ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบจ้ะ บ่เกินนี้
ทางตรงให้เหยียบบ่
ทางตรงก็บ่เหยียบปานใด ไปเรื่อยเรื่อยจ้า แล้วก็ฮอดก็ถึง
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ไปขอ เอ่อ ปู่อยู่พระธาตุน่ะ
แม่นค่ะ
ได้ไปบนบานศาลกล่าวเพิ่นบ่คะ
องค์พระธาตุเพิ่น ปีกายนี่น่ะบนอยู่เดะ ได้ไปรำ รำแก้บนอยู่เดะ อันหนึ่งห้านี่ล่ะ
อืม
เอา อั่น เด็กน้อยอยู่บ้านรำผู้ไท เอาไปรำแก้บนเพิ่นอยู่เดะ ปีกายนี่
เอ้า
อืม
แสดงว่าเจ้าถูกตัวเจ้าจะไปรำแก้บน
แม่น เพราะว่าข้อยขอวันที่หนึ่งตุลาเนาะ มันออกห้าศูนย์
อืม
อืม
บัดนี้วันที่สิบหกข้อยก็เลยว่าถ้าได้อีกข้อยสิเอานางรำมารำแก้บน
อืม
ก็เลยได้เอาไปรำ
อืม แสดงว่าได้ไปรำแก้บนแล้ว แสดงว่าเพิ่นเคยให้
จ้ะ
งวดนี้ได้ขอกับเพิ่นบ่
งวดนี้ อั่น
ได้เว้ากับเพิ่นไว้บ่
ได้เว้าไว้อยู่ แต่ว่าเว้าแต่หนึ่งตุลา มันก็เลยเลื่อน บ่ทันได้เข้าไป มันบ่เข้าเนาะค่ะ มันก็เราก็มาเข้าหนึ่งพฤศจิกา
อืม อืม
ก็เลยว่าสิไปอยู่หลังหนึ่งพฤศจิกาจะไปใหม่อยู่
ก็งวดนี้ก็คือคันไปก็สิได้ไปขออยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ก็สิขอพร
บัดนี้งวดนี้ถามแหน่มักตัวใดบัดนี้
งวดนี้บ่ ก็มักหนึ่งห้าหนึ่งหกนี่ล่ะค่ะ
สรุปตัวเลขที่มักคือตัวนี้คือเก่า
แม่น
หนึ่งห้ากับหนึ่งหกเท่านั้นบ่
แม่น แม่นจ้ะ อาจสิมา หนึ่งห้าอาจสิมาล่างจ้ะ
นะคะ เป็นตัวเลขของเจรัตพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็มั่นใจในตัวเลขเจ้าของแม่นบ่ค่ะ
จ้า
นะคะ
มั่นใจนำเลขเจ้าของจ้า
อ่าพี่น้องคันผู้ใดชอบผู้ใดมักก็ลองพิจารณาเลขตัวเดิมมันอาจจะมาก็ได้เนาะไม่มีใครรู้เนาะค่ะ
จ้า จ้า ค่ะ
ดวงเรา ดวงเราดีเดะ
ฮะ
ดวงเราดีอยู่ทางนี้
ได้ยินข่าวว่าจั่งใดก็ถูกดุบ่
ถูกดุ ถูกดุ
ถูกบ่อยคือเจรัต
แม่น
ค่ะ
ข่าวอยู่ตลอด
บ่ วันนี้เพิ่นก็สามตัวเนาะธรรมดาเนาะ
อย่างบ่อย่างบ่ว่างก็นับงวด แม่น บ่ธรรมดาเดะครับ สามตัว
อื เก้าห้าหนึ่งบ่ธรรมดาได้เราได้สามตัว
อืมเก้าธรรมบ่ธรรมดาที่ลึก มันติดอยู่แค่สามตัวเนาะงวดสิมาสิเข้าละ
เจ้าก็ถืกแม่นบ่เขาเจ้าว่า
ถือ
เจ้าได้เลขมาแต่ไสถืกตัวใดอ้าย
อันนี้นี่เลขกัน มันเป็นมันเป็น เพิ่นออกมามันก็แม่นมันเป็นป้ายทะเบียนรถลูกชายล่ะเก้าห้าหนึ่ง้
โอ เก้าห้าหนึ่ง
อ่ารถลูกชายเพิ่นขี่อยู่เดียวนี่
ค่ะ ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถเพิ่น
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถเพิ่นบ้านนี้เก้าห้าหนึ่งน่ะมันไปตรงกับอัน รหัส
รหัสหยัง
รหัสอันบัตร เอ ที เอ็ม มันไอ้ธกส
ของเจ้าบ่
อันมันเก้าห้าหนึ่งลงท้าย
โอ
มันตรงกั้บของลูกชายนะ
ค่ะ
ก็เลยซื้อไว้
เลยคิดอยากซื้อ
ก็เลยคืออยากซื้อ
บัดนี้ให้ถามแหน่เคยถูกเลขบ่
กับรถ ถือ
ให้
อันลอตเตอรี่ก็ถืออยู่สองตัวก็ถืออยู่สามตัวก็ถืออยู่
ถูกไวอยู่
ก็งวดสองงวดเว้นอยู่บ่ได้ถือตลอดดอกเว้น
ถือที่อยู่ได้เพิ่นนี่
เออเตือนถือเรื่อยๆ
ถูก
ซ่าเราเว้า
อยู่
ถูกตลอดเขาก็สิว่าเป็นปอบ
แม่น
เว้นงวด
เท่านั้นแหละ
สองตัวเออสองตัวก็ถืออยู่
สองงวด
ค่ะ
ซ้ำว่าถือตลอดพุ่นแล้ว
ถูกแต่
เว้นงวดสองงวดเนาะ
อ่าเว้นงวดสองงวดก็ซื้อ
อ้ออยู่ไกลกันบ่เคยถามเลาจักเทื่อแหม
บ่ บ่ได้อันนั้นเดะ
แน่นอนอยู่ ซื้อเทื่อละจักบาทก็อ้าย
โอ้ยก็ซื้อตามเออหาสิบบาทคูณอันคันแม่นเลขอันใต้ดินก็สิบคูณสิบนี่ล่ะ
ห้าบาทสิบบาท บ่
ตั้งแต่ก็ยี่สิบคูณยี่สิบอยู่
อ่าบ่เป็นหยังให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่
แม่น
ว่านี่ล่ะเทื่อมีคนมักนำบ่แน่เด้เจ้ามี เอฟซี
แม่นแม่น
นี่เขาเจ้าสิถามว่าโอ้ยมักตัวใดน้อตาดา เอ้าวันนี้ถามงวดนี้แน่มักตัวใด
งวดนี้บ่
จ้ะ
ว่าสิเอาเลขบ้านทะเบียนเจ้าของนี่แหล้วเลขทะเบียนเจ้าของ
ทะเบียนอีหยังคะ
มัน ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน แล้วก็วันเกิดเจ้าของมันมันมันเลขตัวเดียวกันนะ
สรุปตัวเลข
แม่นสิบสาม
ตัวใด หนึ่งสาม
แม่นเจ้าของก็เกิดวันที่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่ก็สิบสาม
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถก็สิบสามนะ
โอ้ ตรงกัน
เออตรงกันก็เลยว่าทีนี้ละอันเนี้ยพิจารณาเอาแล้วอันสามหนึ่งหนึ่งสามนี่ละ
ก็เลยสิเอาตัวนี้ งวดนี้
แม่น
บัดนี้แต่ละงวดตัวเลขที่ได้นี่คือมาจากอีหยังจากที่เจ้าของมัก
แต่ว่า แม่นเจ้าของมัก
กับเลขใกล้ตัวบ่คะ
แล้วก็ ครับเออส่วนมากมันเป็นเลขถือว่าเลขเลขเลขมันมันมันตรงกันนะ
เป็นหยังเป็นหยังคือคือจากซื้อนั่นละสามหนึ่งหนึ่งสามความ
อืม
มัน
หมาย
มันตรง เพราะว่า
เลขมันชนกัน
นำมาละ มันมันนำมาดุแล้วมันนำบางหันนี่บ่ได้เอาเด้บางงวดกันป้ายทะเบียนรถเจ้าของน่ะมันมันหกหกหนึ่งสามนะ
ค่ะ ค่ะ
อันซื้ออยู่อันอัน
หนึ่ง
อันหนึ่งสามสามหนึ่งอันนั้นแต่ว่าอันหกหกอันบ่ได้ซื้ออืมทางหน้าทางหลัง
หนึ่ง อ๋อ
มัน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 ออกอยู่เรื่อยดิ
เอาง่ายๆซะไอ้เลขทะเบียนรถเจ้านี่ออกนำมากันจักงวดแล้ว เจ้าก็เลยยังคาใจหนึ่งสามสิเอาหนึ่งสามมันบ่
อืมหนึ่งสามนี่แหละมันซื้อมาอยู่ตลอดมันบ่ออกจังซี่
อัน หกหกมันออกไปแล้วค่อยพลาดจะสิบ่
ออกไปแล้ว แม่นพลาด
อืม
บัดนี้ก็เลยสินำนำตัวนี้ ว่าสินำตัวนี้ล่ะ
อันมันเป็นตัวหน้าคือตัวหลังอ้าย
ตัวหลังหนึ่งสาม
หนึ่งสามนั่นอ๋อ
ซึ่งอันซื้อนี่
หกหกหนึ่งสามบอกคะทะเบียนนะ
แม่นอันซื้อนี่ซี่เลขนั่นอยู่นี่ดิวนเวียนอยู่แต่นำบ้านเลขที่อายุเจ้าของ
อืม คือกันกับเจรัตเนาะคือตรงกันแต่พี่น้องนี่
แม่น
กับเลขทะเบียนรถเจ้าของนี่ล่ะ
เนี่ยเจรัตนี่นะพี่น้อง
กันค่ะ
อืม
ตัวเลขจะตรงแบบว่าคำว่าตรงหมายความว่าจะเอาตัวเลขที่อยู่ใกล้ตัว
ตรง แม่นเลขวันเกิดเจ้าของปีเกิดเจ้าของเลขรถเจ้าของบ้านเลขที่เจ้าของนี่ล่ะ
ถึงว่าจักงวดแล้วคุณพี่
งวดวังวังหันนี่บ่ถือถืองวดงวดก่อนนั่น
อืม
งวดก่อนถือ
แต่ว่าที่เคยถึกนี่ถ้านับนับแบบว่าเออถึกแน่บ่ถึกแน่สลับกันมานี่คือคือถึกมาบ่อยอยู่แม่นบ่
แม่นแม่นมันบ่ได้ถือซุงวดดอก อันลางเที่ยก็สองงวดลางเที่ยก็เดือนเดือนละงวดจังซี้นะ
โอ้แต่เจ้าก็ถึกบ่อยแม่นบ่คะนี่
ถือถือถือบ่อย
โอ้สุดยอดอยู่ซั่นน่ะเนาะลุงเนาะ
บ่อยอยู่มันหันมันหันบ่ได้ถือหลาย
ถือว่าถึกบ่อย
สุดยอดอยู่
อืม
อ่า
อันถึกเรื่อยบ่บ่หลาย
แต่ว่าเฮาบ่ได้เล่นหนักเฮาบ่แม่นมือโปรมือหนัก
บ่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 แม่นหมู่โปนะเอาพอได้แต่ลอตเตอรี่ก็งวดละใบงวดละใบก็ลางเที่ยก็ก็ถูกเดะบ่ถูก
<laughs>
ค่ะ
หน้าก็ถูกหลังก็ถูก
โอ้ซื้อตัวเดียวซื้อใบ
ค่ะ
เออเออ
เดียวยังถือเตยอยู่
เอาพี่น้องถ้าซิมเบิ่งน้ำอันพี่ชดาเพิ่นนะคะพี่น้องงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอ่อพิจารณาคือตัวหนึ่งสามเนาะอ้าย
แม่น แม่นเพราะว่ามัน
ไปกลับบ่
แม่นแม่นกลับหนึ่งสามสามหนึ่งนี่ล่ะ
หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวเลขของพี่ชดาพรนะคะก็เป็นตัวเลขที่ให้
อ่า มัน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 เป็นเลข
ลองพิจารณาดูเนาะ
มันสโลกเออ มันเป็นสโลกตรงกันนะมันมัน มันก็จั่งใดล่ะ
เขาเอิ้นว่าจะได้ก็เลขคึดมักแม่นบ่คือจังใด
บ่เดะมันเออก็เลขเจ้าของเลขวันเกิดเจ้าของเดะ
บ่อันเลขเลขแต่ละครั้งที่ซื้อนี่ก็คิดว่ามักตัวนี้สิซื้อตัวนี้จังซี่บ่คือจังใด
แม่น มัก แม่นแต่ว่าหั้นบ่ได้ทุ่มดอกหั้นซื้อซื้อพอได้
อืม
พอได้ลุ้นนำหมู่นั่นล่ะ
ให้ทุ่มนะบ่ได้ทุ่มแต่ว่าคิดมักก็คือสิซื้อซื่อๆนี่ล่ะ
อืม มักอืมมักก็ซื้อล่ะเออมักก็ซื้อ
หมายความว่าซื้อไปนำหมู่พอได้ฟัง
แม่นแต่ว่าหั้นบ่ซื้อนำผู้อื่นเดะซื้อเลขเจ้าของนั่นล่ะ
แม่นบ่ เลขเลขใครก็ไม่เอาเอาแต่เลขตัวเอง
บ่ แม่น
อ่ะโอเคอันนี้เป็นของพี่ชดานะคะหนึ่งสามพี่น้องลองตามเบิ่งเด้อเดี๋ยวคันเทื่อเล่าหมานจังไดจังมาตามอีกนะคะสำหรับงวดหนึ่ง
เออ
สิบหกพฤศจิกาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอา
สิบหกพฤศจิกายนนะคะนะคะอ่ะของเจรัตก็จะ
สิบหกพฤศจิกา
จ้า
สรุปตัวเลขว่าเป็น
พอเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้ออย่าซื้อหลายได้
หนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งหก
หนึ่งห้าหนึ่งหกสรุปแล้วคลิปนี้ก็จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกอย่าลืมไปกลับด้วยเจรัตขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
พี่ชดาพรขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม